อ่าโอเคนะคะ วันนี้เรามาเรียนนะคะ ในเรื่องหัวข้อใหม่นะคะ ก็คือการจัดเรียงอิเล็กตรอน เรายังคงอยู่ในเรื่องของธาตุนะคะ และตารางธาตุอยู่นะ เรายังอยู่ในเรื่องของ ธาตุและตารางธาตุอยู่ การจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ ก็คือเป็นยังไงก็คือจำนวนระดับพลังงานหลักของอิเล็กตรอนนะคะทำให้ทราบว่าธาตุนั้นเนี่ยมันอยู่ในคาบใดนะคะถ้าธาตุมีจำนวนระดับพลังงานของอิเล็กตรอนเท่ากัน แสดงว่าธาตุนั้นเนี่ยอยู่ในคาบเดียวกันนะคะ โดยเราจะมีการจัดเรียงเริ่มจาก สอง แปด สิบแปด สามสิบสอง นะคะ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าจะมีกี่ชั้นก็แล้วแต่ตัวสุดท้ายห้ามเกินแปดนะ การจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ เราจัดเรียงเพื่ออะไรนะคะ ถ้าในกรณีการจัดเรียงเนี่ยเราจัดเรียงมาจากเลขอะตอม นะ การจัดเรียงอิเล็กตรอน เราจัดเรียงมาจากเลขอะตอม ซึ่งจัดเรียงออกมาแล้วนะคะ มีกี่ตัวเลขนะคะ มีสามตัว มีสามตัวเลข แสดงว่า ธาตุนั้นเนี่ยอยู่ในคาบที่สามนะคะ แล้วตัวแรกตัวสุดท้ายคือตัวไหนก็คือมันจะบอก หมู่อ่ะเดี๋ยวถ้าไม่เห็นภาพเดี๋ยวนักเรียนอาจจะงงว่าอะไรที่ครูพูดมาเนี่ยมันคืออะไรนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างนะ สมมุติว่า เอ็ม จี เอ็ม จี แมกนีเซียมใช่ไหมคะอ่ะดูนะคะดู เอ็ม จี แมกนีเซียมมีเลขอะตอมเท่ากับสิบสองใช่ไหมคะมีเลขอะตอมเท่ากับสิบสองเพราะฉะนั้นเราจัดเรียงมันว่ายังไง เราบอกว่าตัวแรกเนี่ยก็คือต้องเป็นเลขสอง อ่าตัวแรกเนี่ยต้องเป็นเลขสองนะคะ ชั้นแรกห้ามเกินสองชั้นที่สองห้ามเกินแปดนะคะ ชั้นที่สามห้ามเกินสิบแปดชั้นที่สี่ห้ามเกินสามสิบสอง นะคะชั้นแรกห้ามเกินสองนะ อ่าแมกนีเซียมมีเลขอะตอมเนี่ยเท่ากับสิบสองใช่ไหมคะทีนี้เราก็จัดเรียงอิเล็กตรอนของมันจัดเรียงออกมาเป็นสองเห็นไหมคะตัวแรกของมัน ตัวแรกตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็คือตัวแรกเนี่ยห้ามเกินสองอ่าสองแล้ว สองแล้ว ยังขาดอีกเท่าไหร่ยังขาดอีกสิบใช่ไหมอ่าสองแล้วก็ชั้นที่สองก็เป็นแปดอ่า ชั้นที่สองก็คือแปด เพราะชั้นที่สองห้ามเกินเท่าไหร่คะ ห้ามเกินแปดใช่ไหมอ่าชั้นที่สองห้ามเกินแปด ทีนี้สองกับสิบมันเหลือเท่าไหร่แล้วสองกับแปดมันเท่ากับสิบแล้วใช่ไหมคะทีนี้มันเหลืออีกเท่าไหร่ อ่ามันเหลืออีกเท่าไหร่ก็เขียนตัวเลขที่เหลือได้เลยนะคะชั้นสุดท้ายก็คือเขียนตัวเลขที่เหลือก็คือสอง นักเรียนงงไหม งงไหมคะ สุธิดา สุธิดางงไหม งงไหมคะ สุธิดา ก็คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ เราเลขเราเอาเลขอะตอมมาจัดเรียง ฟังดีๆนะ เราเอาเลขอะตอมมาจัดเรียงนะคะ โดยวิธีการจัดเรียงของมันก็คือตัวแรก ตัวแรกห้ามเกินสองนะคะ ตัวแรกห้ามเกินสอง ตัวที่สองห้ามเกินแปดนะคะ ตัวที่สามห้ามเกินสิบแปด ตัวที่สี่ห้ามเกินสามสิบหก ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเลขอะไรก็ได้ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด และเลขแปด อ่า ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นเลขอะไรก็ได้ เป็นเลขหนึ่ง เป็นเลขสอง เป็นเลขสาม เป็นเลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขอะไรก็ได้ที่ห้ามเกินแปดนะคะ เลขอะไรก็ได้ที่ห้ามเกินแปด ทีนี้เราดูตัว เราดูธาตุที่เขาให้มา เหมือนกับแมกนีเซียมที่ครูให้ไปใช่ไหมคะ เอ็ม จี เนี่ย มันมีเลขอะตอมเท่ากับสิบสอง เราแบ่งออกมายังไงก็ได้นะคะ ให้ผลรวมมันเท่ากับสิบสอง โดยที่หลักการของมันก็คือตัวแรกเนี่ย หลักการก็คือตัวแรกเนี่ยก็คือห้ามเกินสองใช่ไหมอ่า ตัวแรกห้ามเกินสอง ตัวที่สองห้ามเกินแปดใช่ไหมคะ ตัวที่สองห้ามเกินแปด และตัวที่สาม พอเราจัดมาแล้วของแมกนีเซียม ตัวแรกห้ามเกินสอง อ่ะ เราใส่สองไปเลย ตัวที่สองห้ามเกินแปด เราก็ใส่แปด พอมาบวกกัน สองกับแปด มันเท่ากับเท่าไหร่ มันเท่ากับสิบใช่ไหม มันเท่ากับสิบใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้
ครับ
ยังเหลืออีกเท่าไหร่ มันยังเหลืออีกเท่าไหร่คะ
สอง
อ่ะ มันยังเหลืออีกสอง เราก็เขียนสองไปเลย ถ้ามันเหลือสาม เราก็เขียนอะไรไปเลยคะ
เขียนสาม
อ่า เราก็เขียนสามไปเลยใช่ไหมคะ นั่นคือหลักของการเขียนของมันนะคะ นั่นคือหลักการเขียนของมันนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างของ S นะคะ ของ S sulfur นะคะ S sulfur ก็คือมีเลขอะตอมเท่ากับสิบหกใช่ไหมอ่า มีเลขอะตอมเท่ากับสิบหก ก็จัดเรียงเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรก ตัวแรกของมันก็คืออะไร ตัวแรกก็คือห้ามเกินสองอ่า ตัวแรกห้ามเกินสอง เราก็เขียนสองไว้ไปเลย ตัวที่สองห้ามเกินแปด เราก็เขียนแปดไปเลยนะคะ พอตัวสุดท้าย พอตัวสุดท้าย สองกับแปด มันบวกกันเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ได้สิบใช่ไหม แล้วทีนี้มันยังเหลืออีกเท่าไหร่ ยังเหลืออีกหก อ่า เพราะฉะนั้นเราก็เขียนเลขหกไปได้เลยนะคะ อ่านักเรียนดูนะแมกนีเซียมแมกนีเซียมเราจัดเรียงออกมาแล้วก็คือเป็นสอง แปด สอง แปด สองใช่ไหมคะมี มีจำนวนกี่ตัว มีจำนวนกี่ตัวคะ มีกี่ตัว อานูริซานมีกี่ตัวคะ นูริซานมีกี่ตัว เนี่ยค่ะเราจัดเรียงออกมาแล้วเป็นสอง แปด สอง มีทั้งหมดกี่ตัว นูริซาน ฟังครูอยู่ไหมคะ นูริซานฟังครูอยู่ไหม เจราพร
คะ
อ่ามีจำนวนกี่ตัวคะทั้งหมด
ข้อข้อข้อไหนอะครู
ฟังอยู่ไหม
เมื่อกี้ไปไปหยิบไอ้นู้นครู
ไปหยิบไอ้นู้น
เอาไหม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 
ของแมกนีเซียมอะค่ะ
เอาไหม
แมกนีเซียมเราจัดเรียงอ่าค่ะ
เอ็มจี
เอ็ม จี เราจัดเรียงมาแล้วเป็นสอง แปด สองใช่ไหม
ค่ะ
อ่ามีจำนวนกี่ตัว
สาม
สามตัวแสดงว่าแมกนีเซียมเนี่ยมันอยู่ในคาบที่ คาบที่เท่าไหร่มีสามตัวแสดงว่ามันก็ต้องอยู่ในคาบที่
สาม
คาบที่สามถูกต้องคาบที่สามแล้วตัวสุดท้ายมันเป็นอะไร มัน
เป็นสอง
สองอ่าแสดงว่าตัวสุดท้ายมันคือสองแสดงว่าแมกนีเซียมเนี่ยมันจะอยู่ในคาบที่สามนะคะหมู่ที่สองตัวเลขสุดท้ายเป็นตัวเลขอะไรแสดงว่ามันอยู่ในหมู่นั้นนะคะ
อ๋อค่ะ
อ่ามันอยู่ในหมู่นั้นอ่าทีนี้เพื่อความแน่ใจเรามาเช็คอีกทีนึงนะคะเรามาเช็ค
โอนเลยกันนะ สามร้อย
ดูนะคะว่าจริงหรือเปล่า
โอ้ยห้าร้อย ได้นอนเลยครู
อ่าเรามาเช็คดูนะคะ
ต้องโอนไปให้แกห้าร้อย
อ่านักเรียนดูนะดูตารางธาตุของเรา ดูตารางธาตุนิดนึงนะคะเราจะพิจารณาแค่เนี่ยค่ะ เนี่ย นี่เลขหนึ่งตรงนี้นะนักเรียนเห็นไหม ดูตามลูกศรครูนะ อ่านี่คือหมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง เอ หมู่หนึ่ง เอ นะคะ อันนี้หมู่สอง เอ หมู่สอง เอ นะคะ หมู่สอง เอ มันจะเป็นเลขโรมันนะคะ เลขตัวเลขโรมันนะหมู่สอง เอ แล้วก็ข้ามมาเป็น ตรงนี้เลยนะคะตรงนี้นักเรียนดูตามลูกศรครูนะ แล้วก็เป็นหมู่หมู่สาม เอ แล้วก็หมู่สี่ เอ หมู่ห้า เอ หมู่หก เอ หมู่เจ็ด เอ แล้วก็หมู่แปด เอ นะคะ <coughs> เราจะพิจารณา แปดหมู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้แมกนีเซียมใช่ไหมคะ แมกนีเซียมแมกนีเซียมอยู่เลขสุดท้ายเป็นเลขอะไร
เลขสอง
ดวง
อ่าเลขสองแสดงว่าแมกนีเซียมอยู่ในหมู่ที่เท่าไหร่
โอนถึงนี่
หมู่ที่สองคาบที่สาม
โอนไปหาตังค์นะ
อ่าหมู่ที่สองคาบที่สามจริงหรือเปล่านะคะคาบ
เอาไปโอนดีๆนะ
หมู่เราดูในแนวนอนนะคะส่วนคาบเราดูในแนวตั้งคาบเราเริ่มนับมาจากตัว H ตัวนี้นะคะคาบที่หนึ่ง คาบที่สอง คาบที่สามคาบที่สี่คาบที่ห้าและคาบที่หกคาบที่เจ็ดมีทั้งหมดเจ็ดคาบนะคะอ่าทีนี้ ทีนี้ทีนี้นะคะแมกนีเซียมของเราอ่าถูกต้องไหมว่าอยู่ในหมู่ที่สองถูกไหมคะ
ถูกต้อง
อ่านี่อ่าถูกต้องอยู่ในคาบที่สามถูกต้องไหม
ถูกต้อง
อ่าถูกต้องนะคะถูกต้อง ถูกต้องทีนี้เมื่อกี้อะไรอีกหนึ่งตัว S ใช่ไหม S ซัลเฟอร์นะคะ S ซัลเฟอร์เราจัดเรียงออกมาแล้วเป็นสอง แปดแล้วก็ หกแสดงว่า ซัลเฟอร์อยู่ในหมู่ไหนคะ หมู่ที่เท่าไหร่ ซัลเฟอร์อยู่ในหมู่ที่เท่าไหร่
หมู่ที่หก
อ่าหมู่ที่หกไปดูนะคะว่าซัลเฟอร์อยู่ในหมู่ที่หกจริงไหม นะคะซัลเฟอร์อยู่ในหมู่ที่หกจริงไหมนะคะอ่านี่คือหมู่ที่หนึ่งใช่ไหม อันนี้หมู่ที่สอง อันนี้หมู่ที่สามอันนี้หมู่ที่สี่อันนี้หมู่ที่ห้าและหมู่ที่หก อ่าหมู่ที่หกคาบที่สามก็คือหนึ่ง สอง สามอ่าแสดงว่าใช่นะคะเราจะเรียงมาถูกนะคะแสดงว่า S ซัลเฟอร์นะคะอยู่ในหมู่ที่สามนะคะอยู่ในหมู่ที่สาม
หมู่ที่หกไหมอะครู
ไม่หมู่ที่หกนะคะอยู่ในหมู่ที่หกนะคะ อ่าอยู่ในหมู่ที่หก คาบที่สามนะคะหมู่ที่หกคาบที่สามอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างอีกนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างอีก
ได้แปดยี่ห้าข้อกูได้แปด
เพื่อจะ เพื่อเราเข้าใจนะคะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าสมมุติ เราอย่าลืมนะคะ เราอย่าลืม อย่าลืมหลักการของมันนะ ว่าตัวแรกเนี่ยห้ามเกินเท่าไหร่ ตัวแรกห้ามเกินเท่าไหร่คะ
ห้ามเกินสอง
ตัวแรกห้ามเกินสอง ตัวที่สองห้ามเกิน ห้ามเกินแปด
แปด
ตัวที่สามห้ามเกิน
สิบแปด
สิบแปด ตัวที่สี่ก็คือห้ามเกินสามสิบสอง ถามว่ามีอีกไหม มันก็มีอีก แต่ของเราไม่ต้องเรียน ไม่ต้องเรียนถึงขนาด
สามสิบสองว่าสามสิบหกอ่ะครู
สามสิบสองค่ะ
เมื่อกี้ครูบอกสามสิบหกรอบนึงแล้ว
สามสิบหกเหรอ อ่าโทษทีนะคะ สามสิบสองนะ บางทีปากกับมือครูเนี่ยไปคนละทิศกันนะคะ
ได้ได้ไปอีกนู่นเดี๋ยวมึง
อ่าทีนี้ตัวนี้ตัวอย่างเช่นนะคะ K โพแทสเซียมนะคะ โพแทสเซียมมีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเก้า อ่านักเรียนลองจัดเรียงมาดูสิคะว่า K มีตัวมีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเก้า เราจะจัดเรียงออกมาได้เท่าไหร่ อ่า เราจะจัดเรียงออกมาได้เท่าไหร่นะคะ นะคะ เราจะจัดเรียงออกมาได้เท่าไหร่นะคะ ลองจัดเรียงมาดูนะคะ ใครจัดเรียงได้ครูให้คะแนนพิเศษนะ เนี่ย เดี๋ยวเรามา พอเราจัดเรียงมาแล้วปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมาเช็คในตารางธาตุอีกทีนึงนะคะ ใครจัดเรียงได้ครูมีคะแนนให้พิเศษนะคะครูมีคะแนนพิเศษให้ครูมีคะแนน
ครูแล้วแล้วตัวสุดท้ายอะมันมันต้องตรงกับในตารางธาตุด้วยไหมอะ
ตัวที่ ใช่ค่ะ ตัวสุดท้ายห้ามเกินแปดนะ ตัวสุดท้ายห้ามเกินแปด มีใครจัดเรียงได้ยัง เดี๋ยวเขียนคะแนนพิเศษให้เลย ครูเชื่อว่านักเรียนตอนนี้กำลังงงตัวสุดท้ายอยู่
ใช่ครูงงตัวสุดท้าย
อ่าตัวแรกเขียนไปเลยนะคะก็คือสองใช่ไหมตัวแรกห้ามเกินสองก็เขียนไปเลยก็คือสองตัวที่สองห้ามเกินแปดเราก็เขียนไปเลยแปดทีนี้มันเหลือเท่าไหร่ อ่า ถ้าครูเฉลยครูไม่ให้คะแนนเลยนะอ่าตัวแรกห้ามเกินสองใช่ไหมคะก็เขียนไปเลยเลขสอง ตัวที่สองห้ามเกินแปดอ่าเขียนไปเลยก็คือแปดอ่าทีนี้มันยังเหลืออีกเท่าไหร่คะ มันยังเหลืออีกเท่าไหร่
เหลือเก้า
สอง อ่ามันยังเหลือเก้าใช่ไหม อ่าทีนี้ถามว่าเราจะเขียนเก้าเลยได้ไหม เขียนเก้าได้ไหมคะ
ได้
ฮะ
ได้
ได้เหรอ
เอ้ย ก็มันก็ตัวที่สาม
ถ้าเขียน ถ้าเราเขียนเก้าไปเลยแสดงว่าตัวสุดท้ายมันมันเท่ากับเก้าสิ
อ๋อหมู่ที่เก้าไม่มี
มัน หมู่ที่เก้าไม่มีนะคะมีตัวสุดท้ายห้ามเกินแปดนะ ตัวสุดท้าย
ก็
ห้ามเกินแปด เราก็ทำไงคะ เราก็เลี้ยวกลับไปทางเดิม
แปดแล้วก็หนึ่งได้ไหมครู
อ่าถูกต้องเราก็เลี้ยวไปทางเดิมอะค่ะ นะคะถ้าสมมติมันเหลือมันเหลือมากกว่าแปดเนี่ยมันเหลือเป็นเป็นเก้าเป็นสิบเป็นสิบเอ็ด มันเกินกว่าเก้าอะค่ะมันขึ้นไปเก้าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็เลี้ยวกลับทางเดิมอะค่ะ นะคะ
เอาข้าวไปทั้งหนึ่ง
เลี้ยวกลับทางเดิมก็คือจะกลายเป็นเท่าไหร่ ก็จะกลายเป็นแปดแล้วก็
แปด หนึ่ง
หนึ่ง อ่านะคะ ฟังให้ดีนะถ้าสมมุติ นะคะเราจัดเรียงมาแล้วมันยังเหลืออีกเก้าแบบนี้ ให้เราเลี้ยวกลับไปทางเดิมเลยค่ะก็คือจัดเรียงกลับหลังไปเลยก็คือแปด แปด สองนะคะแปดนะคะเลี้ยวกลับไปทางเดิมก็จะกลายเป็นสอง แปด แปด หนึ่งแสดงว่าไอเคตัวนี้เนี่ยมันอยู่หมู่ไหนคะ
หมู่ที่หนึ่ง
มันอยู่หมู่ไหน อ่าหมู่ที่หนึ่ง
หมู่ที่หนึ่ง
คาบที่ คาบที่
คาบที่สี่
อ่า คาบที่สี่นะคะ หมู่ที่หนึ่งคาบที่สี่ถูกต้องไหมนะคะหมู่ที่หนึ่งคาบที่สี่ถูกต้องไหม เดี๋ยว อ่า K K หมู่ที่หนึ่งนี่คือหมู่ที่หนึ่งใช่ไหมมีไหมมีไหมมีไหมอ่าถูกต้องนะคะ K นะคะอยู่หมู่ที่หนึ่งนะคะคาบที่สี่จริงไหมก็คือหนึ่ง สองสามสี่แสดงว่าเราจัดเรียงได้ถูกต้องนะคะแสดงว่า K เนี่ยอยู่หมู่ที่หนึ่งคาบที่สี่ ต่อมา อีกสักตัวเนาะ อีกสักตัวนะคะ
ดาว ครูแล้วต้องต้องเขียนลงสมุดไหมอะ
เขียนลงสมุดไหม ถ้าครูบอกแล้วว่าคนที่ คนที่เรียนออนไลน์ค่ะจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้แต่ถ้าเขียนเนี่ยมันคือเพื่อความจำของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าเขียนเนี่ยมันก็คือเพื่อความจำของเราเองนะคะถามว่าเราจะจำหมดได้ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นต้องจดแล้วก็มันจะมีคะแนนพิเศษให้บอกแล้วถ้าครูถามไปแล้วก็นักเรียนตอบมาเนี่ยครูให้นะคะอ่าต่อมาเป็นโบรมีนนะคะโบรมีนสมมุติ
กูดู ว้าวแม่
ว่าเลขอะตอมเท่ากับสามสิบห้า เลขอะตอมเท่ากับสามสิบห้า เราจะจัดเรียงได้เท่าไหร่นะคะ อ่าใครอยากเอาคะแนนพิเศษนะคะบอกได้ อันที่สองห้ามเกินตัวแรกห้ามเกินสองตัวที่สองห้ามเกินแปดตัวที่สามห้ามเกินสิบแปดนะคะและตัวที่สี่ห้ามเกินสามสิบสอง อ่าลองจัดเรียงดูสิคะ มีใครจัดเรียงได้หรือยัง มีไหม มีไหมคะ ณัชพลได้ไหม ณัชพล ไม่ใช่เปิดตั้งอยู่นะ
คร
อ่าใครจะพูดคะ
ู สองแปดสิบแปดแล้วก็เจ็ด
อ่านะคะ ใครตอบจิราพรใช่ไหม
ค่ะ
สองแปด
แปด
แล้วก็
แปด สิบแปด
แล้วก็สิบแปดใช่ไหมคะสิบแปดแล้วก็
ค่ะ เจ็ด
เจ็ดนะคะอ่าสองสองแปดเป็นสิบเป็นสิบใช่ไหมคะสิบบวกสิบแปดเป็นยี่สิบแปด
สิบ ยี่สิบแปด
อ่ายี่สิบแปดบวกเจ็ดเท่ากับสามสิบห้าอ่าถูกต้อง
สิบห้า
แสดงว่าโบรมีนของเราอยู่หมู่ที่
หมู่ที่เจ็ด
หมู่ที่เจ็ดคาบที่อ่าคาบที่สี่นะคะคาบที่สี่เดี๋ยวเขียนคะแนนให้จิราพรก่อนนะคะเขียนคะแนนอ่านะคะอ่ามาดูนะคะว่าใช่ไหมนะคะที่เพื่อนทำมานะคะโบรมีนโบรมีนคาบอ่าหนึ่งสองสามสี่อ่าถูกต้องนะคะแสดงว่าโบรมีนของเราอยู่ในหมู่ที่เจ็ดคาบที่สี่ถูกต้องนะคะอยู่ในคาบที่สี่หมู่ที่เจ็ดนะคะถูกต้องอ่ามีใครยังไม่เข้าใจบ้างใครไม่เข้าใจอยู่บ้างคะมีไหมมีไหมคะมีไหมเอาสักอีกหนึ่งตัวไหมเอาสักอีกหนึ่งตัวไหมคะเอาไหมอีกสักหนึ่งตัว
คาบที่สี่ สี่ สี่ เอาค่ะ
เอานะคะเอาเป็นอาร์เซนิกนะ เอ เอส นะคะ เอ เอส อาร์เซนิกนะคะเท่ากับสามสิบสามละกันมันก็จัดเรียงออกมาคล้ายๆกันนะอ่า เอ เอส อาร์เซนิกอ่าเลขอะตอมเท่ากับสามสิบสามจัดเรียงออกมาได้เท่ากับเท่ากับ
สอง แปด สิบแปด ห้า
อ่าสอง แปด สิบแปดแล้วก็ ห้าใช่ไหมคะแสดงว่าอาร์เซนิกของเราอยู่หมู่ที่ หมู่ที่
หมู่ที่ห้า คาบที่สี่
หมู่ที่คาบที่สี่ใครเป็นคนตอบคะ
ณัชชา เบาะโนะ
นัชชานะคะ นัชชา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  อ่านะคะนัชชาอ่ามาดูนะคะว่าจริงหรือเปล่าที่เพื่อนตอบมานะคะอาร์เซนิกอยู่ในหมู่ที่หมู่ที่ห้านะคะหมู่ที่ห้าอ่าหมู่ที่ห้าของเราก็คือตรงนี้นะคะหมู่ที่ห้าของเราก็คือตรงนี้ อ่าอยู่ในคาบที่เท่าไหร่นะคาบที่สี่ใช่ไหมคะอ่าหนึ่งสองสามสี่อ่าถูกต้องนะคะอาร์เซนิกของเราอยู่ในคาบที่สี่หมู่ที่ห้านะคะ <coughs> อ่าหวังว่านักเรียนจะพอเข้าใจแล้วเนาะในการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ ในเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอน การจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะจัดเรียงนะคะตัวแรกห้ามหลักการของมันอย่าลืมเด็ดขาดนะคะว่าตัวแรกห้ามเกินสองตัวที่สองห้ามเกินแปดตัวที่สามห้ามเกินสิบแปดตัวที่สี่ห้ามเกินสามสิบสอง ถ้าสมมุติมันเหลือ จัดมาแล้วมันเหลือให้เราย้อนกลับไปใหม่นะคะตัวสุดท้ายห้ามเกินแปดนะคะ เราย้อนกลับไปใหม่นะคะตัวสุดท้ายห้ามเกินแปด นะ